สวัสดีตอนสายๆค่ะพี่น้อง วันนี้จะพาไปเที่ยวเยอรมันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเที่ยวนำกันเลยค่ะพี่น้องว่า หม่องเที่ยวแล้วก็หม่องโรงแรมเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายมาให้เป็นระยะ แล้วจะเอามาให้เบิ่งเป็นระยะระยะเนาะ จะไป เขาเอิ้นอิหยังล่ะ วันเกิดคุณแม่ย่าจั่งซี้นะ แม่ย่าเพิ่นเชิญไป วันเกิดเพิ่น เพิ่นเลี้ยงวันเกิด แต่ว่าเพิ่นไปจัดอยู่เยอรมันจั่งซี้นะ เพิ่นก็ซื้อตั๋วซื้อหยังให้ลูกหลาน แล้วก็หลานสะใภ้จั่งซี้นะ ทั้งหมด10คนพี่น้อง โอเคค่ะ ไปเจอกันที่เยอรมันค่ะ ไฮไฮ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าไอ้นะ บรรยากาศดีดี ด้วย สามี อ่ะก็ลูกสาวให้กุมอนลูกสาว กุมอน เราจอดพักนะคะ
Kom lige med ned på.
พักเบรก พักเบรกย่า อันนั้นคุณนายแม่ คุณนายย่าเข้าห้องน้ำ พักเบรกค่ะ พักเบรกเข้าห้องน้ำห้องท่าลูกสาว จะอ้วกพี่น้อง โอ้ย ขับรถเดินทางไกล <laughs> เว้าก็บ่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปถึงครึ่งทาง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งตอนโรงแรมเด้อ See you soon พักเบรกกินข้าวค่ะพี่น้อง เดี๋ยว กินข้าว กินขนมปังกับไข่ <laughs> กินข้าวพุ่นนะ กินแล้วเด้อบัดเนี่ย กินข้างห้องน้ำแล้วแซ่บ <laughs>
Nu er vi i hvert fald ved at være nede ved vandet.
Ja.
อันนี้ตึกบ้านช่องทางตุสแลนด์เนาะค่ะ
Der er jeg sgu
Ja.
ในเมือง Er det sidste gang, vi har været her, ikke? Har vi ikke det?
Jo.
Vi er ikke helt hernede.
Okay.
Jeg tror ikke, vi kom helt hernede.
Over ved kirken, ja, der kan selvfølgelig være flere kirker jo.
Det er ikke den der kirke derovre, mor. Det er
ท่าเรือ ท่าเรือพี่น้อง สวยนะ
Hvad er for noget parkering?
Ja, det er det der große Straße. Ja.
Jeg så ikke lige, hvordan det
อันนี้เป็นถนนคนเดินค่ะพี่น้อง
Den der kirke, den er helt forsvundet.
Nej, den har de også flyttet.
Ja.
Ja. Jamen, den ligger langt den vej dernede af. Du kan se toppen af den dernede.
ถนนคนเดินที่เยอรมัน
Du kan lige se spiret af den.
ค่ะ
Det er ikke den.
จะเป็นอันเมื
Jo, det er den kirke.
องเขานั่นแหละค่ะพี่ น้อง
Det er sidste gang, der holdt vi den meget længere op.
Ja.
มองนี่พวกข่อยออกมาตรงนี้เนาะ
Så starter vi nemlig op i starten.
Det er da meget godt, så får vi dem
ไปเดินกันค่ะ บ้านนี้ก็มีขอทานนะ คนเดิน Kan sidde ned, skal prøv at sidde ned og pause.
Nej, det er ikke sådan noget der.
Nej, men en svømmering.
มองนั่ง
Nå. Ja, nej, det tror jeg heller ikke, de har derinde. Det er ikke sådan noget, det er mere sådan noget.
อันเบื้องลาดเดินข่อยอ่าน <laughs> ข่อยอ่าน hot swing
Egentlig.
<laughs> เพราะยังเขาบอกว่า was hack <laughs> Hvor er det butik der, Claus? Sabbat.
Sådan lidt af hvert af ting.
Kan prøve at komme ind? อันนี้มันเป็นลายถอยบูติกเนาะพี่น้อง ร้านหลายถอยบ้านงามแท้ข่อยอยากได้แบบนี้เห็นนะ ลายถอย
Det skulle vi have haft med.
Hvorfor noget?
Den her.
Sam.
Da vi var oppe i tårnet. Det er sådan en lille mand, du kaster ud, så falder han ned i faldskærmen.
Skal jeg far have eller dig?
Nej.
Skal jeg far eller dig?
Nej.
<laughs> Hvor meget koster den?
23 år. Alfa?
เอิ้นลูก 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 Er det legetøj?
Det er til baby, Alfa.
Ja, til babyskat. เฮามาร้านอยู่ในเยอรมันเฮาต้องใส่อันผ้าปิดจมูกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเยอรมันเขายังอันนี้อยู่สินะ
Kom, Alfa.
ต่อค่ะ อันนี้ร้านตัดผมพี่น้อง ญาติพี่น้องเราก็นั่งดื่มกาแฟ สั่งกาแฟตัวบัดนี้ เข้าตลาดอัน เข้าตลาดอันนี้พี่น้อง เข้าตลาดอันอิหยังล่ะ เข้าตลาดตุ๊กตาพี่น้องตัวเด้อโว้ย
Det er næsten sådan en, jeg har set.
Har du så også set hende der?
Der er en prins.
ตุ๊กตา
Har jeg, hende skal jeg ikke. Er det ikke rigtigt, jeg har hende her? Jeg har ikke de der.
ลงบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนเยอรมันก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> เว้าไปข้อยก็ได้ ถ้ำจระเข้พี่น้อง ธงชาติแดนพี่น้อง ย่างช็อป ตอนนี้คนที่ช็อปได้มากที่สุดก็คือ เอลฟา เอลฟาช็อปได้เยอะกว่าเพื่อนเบิกถุงพวกใหญ่นั่นน่ะ มีร้านอาหารข้างเทิงพี่น้อง เป็นตานั่งใช่ไหม เป็นตานั่ง เป็นตานั่งกันเนาะ ร้านขายดอกไม้ก็มีนะคะ นี่เป็นร้านขายดอกไม้ งามตัวละพี่น้องเห็นไหม อันนี้เป็นเมืองเยอรมันเนาะ เมืองติดต่อ Pla Denmark อะ นี่ มันก็เป็น โอ้แก่ เป็นทางย่างช้อปปิ้งเนาะ ร้านรองเท้าอีกแล้วพี่น้อง ร้านรองเท้านี่ รองเท้าใหม่พี่น้อง ติล่ะ
Nej, jeg vil gerne have den.
Vil du have den? จ่ายค่ะ จ่ายรองเท้านะคะ รับตังค์
Dankeschön.
เพิ่นไปช้อปปิ้งมา เพิ่นได้ของเต็มเลย เรามาสั่ง
Jeg har aldrig brugt, jeg
ไอติมค่ะพี่ น้อง
købte dem for nogle år siden, jeg har aldrig brugt dem om, de
Må vi have den der?
strammer i lårene og alt muligt.
Nej, hvad vil den her her? Hvad vil du have?
โอ้ย มันก็กินกับเธอไม่ใช่เหรอ ฮะ
Ja, den skal jeg have også nu.
มันก็กินกับ เธอไม่ใช่ไง
Den der. Så får du den samme som mig.
หม่องร้านนั่งก็เป็นแบบนี้สิล่ะพี่ น้อง
Vi skal bare have en. Vi skal have en, så kan jeg dele med den her.
Jamen, jeg har aftalt med. Er den god?
เราได้ช็อกโกแลตนะคะ
Mm.
Jeg har en ske.
Ja. Med flødeskum.
กาแฟ
Mor har også fået.
พี่น้อง บ้านเยอรมันงามเนาะ สวยอะ ตึกราบ้านช่องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย เห็นไหม นี่เป็นบ้านช่องทางเยอรมันเนาะพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็เป็นหม่องจอดรถ เป็นหม่องจอดรถจ่ายเงินนะคะ อันน่ะ เป็นหม่องจอดรถ บ่เสียเงินแต่ว่าพวกเราบ่เห็นนะ อันนี้ก็เป็น park นะคะ นี่ก็เป็นช่องทางที่เราเข้ามาบางหันนะคะพี่น้อง นั่งรอคน
Hvad er klokken bare?
Klokken 5 minutter i 3.
Nå, det passer jo meget godt så.
โอเค อันรอเขา <laughs> รอกันไหมเนี่ย รอคนมารอเข้าโรงแรมบ่าย 3 Hvor tid vi skal gå ind? Klokken 3 ikke?
Jo, vi kunne tjekke ind klokken 3.
โอเค ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปรีวิวโรงแรมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
Ja.
มาแล้ว รถมารับเราแล้วไปแล้วค่ะ ขึ้นรถก่อนนะ คะ
Det er lige der, vi vender lige et eller andet sted her og kommer tilbage igen.
Nå, okay.
โอเค จ้ะมีรถราชรถมาเกยค่ะ ขึ้นรถค่ะ หม่องจอดรถ กำลังสิย่างเข้าโรงแรมเด้อบัดนี้ เพราะว่าเราได้เวลาเข้าโรงแรมบ่าย 2ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปรีวิวโรงแรมให้เบิ่งเด้อค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.